สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรดับล่างชุดคู่ตรง ประจำงวดวันที่ 2 มกราคม 2569 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ สำหรับแนวทางของสูตรดับล่างชุดคู่ตรงนะคะ เฉพาะคลิปนี้อาจารย์จะวางให้ด้วยกันทั้งหมด 3 สูตรนะคะ และก็สูตรดับล่างแบบตัวเดียว ดับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยให้อีก 3 สูตรด้วยกันนะคะ เอาบรรจุไว้ในคลิปนี้ หลังจากนี้ไปอาจารย์จะสรุปโค้งสุดท้ายล่างให้นะคะ ใครอยากทราบรายละเอียดข้อมูลต่างๆ ก็กดติดตามนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ เรามาดูสูตรดับล่างนะคะอาจารย์จะวางให้เป็น ทั้งหมดก็3สูตรด้วยกันเนาะ ประมาณนี้แล้วกันใช้พื้นที่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูฮะแฮชแท็ก1เลยนะคะ ก็คือสูตรที่1เลขที่ออกนะคะของงวดที่แล้วคือ52บวกด้วยเลขคงที่นะคะคือ13 5บวก1เป็น6 7 8 9 0 1 2 3 4 5หยุด ต่อไปนะคะ2บวก3เป็น5 8 1 4 7 0 3 6 9แล้วก็2นะคะ ทั้งหมดนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ชุดนี้นะจะ มายากนะคะท่านผู้ชมมายากแต่ก็ มาได้นะคะแต่ก็มาได้ สูตรนี้นะ เคยหลุดนะคะท่านผู้ชม เคยหลุด อย่างสมมติว่าสัก30 30 40งวดนี่ก็จะหลุดสัก3งวดอะไรแบบนี้นะคะไม่ได้หลุดบ่อยนะคะเป็นสูตรดับของทั่วๆไปเราจะไม่ใช้กันนะคะเดี๋ยวเรามาสรุปโค้งสุดท้ายว่าเรา จะมีเลขเหล่านี้ไหมนะคะ โดยเฉพาะถ้าปักหลัก10นะคือเลข3 3 6นี่ค่ะคือแต้ม9มันได้นะคะเราก็จะต้องอาจจะเป็น6 3แบบนี้นะ6 3ถ้าเป็น3 9อย่างเงี้ยก็จะไม่มีอะไรเงี้ยเราเล็งไปก่อนนะคะท่านผู้ชมอันนี้เราจะรอผลอยู่ว่า สูตรที่1จะหายไปละ100ชุดตรงนะคะเราก็จะหายไป10ชุดก็จะเหลืออยู่ทั้งหมด90ชุดต่อมาเรามาดูสูตรที่2ก็ทำเหมือนกัน ใครมีเวลาก็ไปทำสถิติไว้นะจะได้ทราบว่ามันหลุดทั้งหมดกี่งวด อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแฮชแท็ก2นะอาจารย์เขียนไว้ข้างบน อันคือเลขที่ออก52มาตั้งเหมือนเดิม สูตรนี้ก็บวก13เหมือนกันนะ ตั้งตัวหน้าไปก่อนเลยค่ะ6 7 8 9 0 1 2 3 4และ5แบบนี้นะคะ2บวก3เป็น5อะไรไปเลยนะ6 7 8 9 0 1 2 3 4นะ ก็มีประมาณนี้เป็นสูตรที่2รอผล นี่ค่ะ เลขเป้าหมายนะที่เราเรียนมานะคะถ้าเราดูตรงนี้นะ อันนี้3ถ้าปักที่หลัก10นะก็จะ32นะคะท่านผู้ชม32มายากนะคะแต่ก็มาได้นะ ถ้าเป็นแนวทางของ6อาจจะชอบ6สมมติเราชอบ62แบบนี้นะ มันก็เป็น65อย่างเงี้ย62ก็ได้อยู่นะ นี่ก็65เนาะ62นะ39นี่32 39หรือว่าถ้าเป็น93อันนี้94 98เดี๋ยวไล่ไปก่อนนะ อันนี้ก็ หลุดได้เหมือนกันเคยหลุดเหมือนกัน คำว่าเคยหลุดนี่เราต้องคำนวณเป็น100สูตรนะคะ100งวดนะพูดถึง100งวดนะคะ แล้วก็มาดูว่ามัน จะหลุดกี่งวดหรือเราคำนวณไปสัก2ปีก็ได้เอาปีที่แล้ว เริ่มคำนวณตั้งแต่ปี68ก็ได้นะคะ68ทั้งปีเลยนะแล้วก็เดี๋ยวเราก็ทำเก็บสถิติ69ไว้นะ ต่อมาสูตรที่3เรามาลุ้นว่าของงวดวันที่2มกราคมขึ้นปี69เนี่ย สูตรไหนจะหลุดนะสูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจุดสูตรไหนเอาอยู่แล้วก็เอาสูตรนั้นไป เป็นสูตรในใจไปสักสูตรหนึ่งก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชม บางท่านไม่ชอบก็ไม่ต้องนำไปใช้นะคะท่านผู้ชมไม่ชอบก็ไม่ต้องนำไปใช้ แต่เราเป็นนักคำนวณนะคะต้องสอนให้ครบทุกด้านเนาะ สูตร3ก็เหมือนกันนะเราก็เอา52มาตั้ง แล้วเราก็บวกกับ13อันนี้ตัวคำนวณนะคะเอาเลขที่มันออกมาบวกกับเลข13ก็คือเหมือน lucky number เลยนะคะท่านผู้ชม ตัวเนี้ยมันไม่ค่อยมานะคะแต่ถ้าเป็น31มันมาได้นะตัวกลับเนี่ย31เนี่ยมันออกได้แต่13เนี่ยไม่ค่อยเจอนะแทบไม่ค่อยมีนะคะ5กับ6 5กับ1เป็น6นะก็ไล่ไปเลย6 7 8 9 0 1 2 3 4แล้วก็5เป็นตัวตั้งนะคะ2 3บวกกันเป็น5 4 3 2 1 0 9 8 7 6นี่ค่ะ แนวทางของ ปักหลัก10นะ ถ้าเริ่มตัวแรกๆเนี่ยนะคะถ้าเป็นแนวทางของเลขคู่802เนี่ย81 87 83 อาจารย์ติดดาวให้ 81 87 แล้วก็ 83นี่ค่ะ ตัวนี้ ถ้าเป็น 38 ได้ 78 ได้แล้ว 18 ได้ แล้วเป็น 0 07 09 01 ที่มันจะมายากนะ 07 09 01 ถ้าแนวทางหลักสิบที่เป็นเลขคู่ จะเป็น 80 แล้วก็ 2 ก็มี 23 21 แล้วก็ 29 ที่มันมายากนะ ตัวที่เราน่าสนใจคือหลักสิบที่เป็น 8 0 แล้วก็ 2 แนวทางของเลขคู่นะ 802 แล้วถ้าเป็นแนวทางของหลักสิบที่เป็นเลขคี่นะ ก็จะมีแนวทางของเลข 9 เลข 9 ในตัวนี้เลย ก็จะเป็น 94 98 แล้วก็ 92 นี่ไม่น่าใช้นะ จะเป็น 9 อื่นได้ แต่เป็น 94 98 แล้วก็ 92 นี่ทั้งหมดนี้ เราจะไม่เลือกนะคะ ต่อไปหลักสิบที่เป็นแนวทางของเลข 3 นะคะ ก็จะมี 36 32 แล้วก็ 38 นี่เลขนี่ตามนี้เลย แล้วก็มีแนวทางของ หลักสิบ ที่เป็น ถ้าเป็นเลข 2 ล่ะ 2 นี่ 23 21 29 หลักสิบที่เป็นเลข 6 นะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ 6 5 ชุดเดียว นอกนั้น 6 อื่นได้ 1 2 3 4 5 6 ตัวแล้วนะคะ ใน เท่ากับหลักสิบเนี่ยอยู่ในชุดมาตรฐานเลยนะคะ ก็มี 6 8 9 0 2 และ 3 สามารถมาหลักสิบของงวดนี้ได้นะคะ สามารถมาหลักสิบของงวดนี้ได้ รอผลนะว่าจะออกตัวไหนนะคะ สูตรที่ 3 ก็เช่นกัน สูตรนี้ก็เคยหลุดนะคะ เพราะฉะนั้นทุกสูตรที่อาจารย์ ทำมาให้นี่ก็คือเคยหลุด ต่อมาเรามาดูสูตร เลขดับนะ ไว้ด้วยกันแบบนี้เลยดีกว่า ฝั่งนี้นะ ดับอันแรกก็คือ ภาษา เลขเขาเรียกว่าดับขาดนะ ดับขาดล่าง นี่แหละ ถือว่าสอนให้ นักเสี่ยงโชคหน้าใหม่ๆนะคะว่านักเสี่ยงโชครายใหม่ๆนะเรียนรู้ไว้ก่อนนะ ถ้าเราอยากทราบว่าสถิติไหนเดินดีสถิติไหนหลุดก็ต้องไปคำนวณแล้วก็เก็บใส่สมุดไว้เองนะคะดับขาดล่างก็คือ เอา2ตัวนี้มาบวกกันเลขที่ออกนะ5 2เท่ากับ7นี่เขาเรียกว่าสูตรดับขาดล่าง ถามว่าดับขาดล่างเคยหลุดไหมเช่นกันนะคะท่านผู้ชมไม่มีสูตรไหนที่มันจะจีรังยั่งยืน ก็เคยหลุดนะ เคยหลุดเหมือนกัน ดับขาดล่าง เคยหลุด ดับที่สองก็คือ ดับจระเข้ฟาดหาง ชื่อเต็มๆนะคะเพราะว่าวิธีการทำมันเป็นการทำแบบฟาดหางนะ แต่เดี๋ยวนี้อาจารย์ก็ไม่ค่อยฟาดให้ดูแล้วค่ะ นี่ค่ะสั้นๆนะ ถ้าพูดถึงดับจระเข้ก็ชุดนี้เลย ตัวนี้เลย1นะคะท่านผู้ชม เคยหลุดบอกไว้ก่อน แต่แบบนานๆหลุดครั้งหนึ่งนะนานๆจะหลุด มาหลุดตอนช่วงที่เราไม่เอาด้วยนะนั่นแหละก็ถือว่าเสียเซลล์ไปนิดนึงแต่ว่าถือว่าเราไม่มีโชคอย่าไปคิดอะไรมากนะคะกับการเสี่ยงโชค ถ้าเราเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยก็อย่ามาเป็นนักเสี่ยงโชคนะท่านผู้ชมมันมีได้มีเสียอยู่แล้วนะคะ ต่อมานะคะดับจระเข้แล้วก็จะเป็น ดับระยะยาว ไม่ทราบว่าสูตรไหนจะ เข้าสูตรไหนจะหลุดเลย ถ้าดับชนเด่นอาจารย์ก็บอกแล้วว่าให้เลือกที่เด่น แต่บางครั้งในใจตัวอาจารย์เองก็ถ้าดับก็ไม่เอาไปเลยนะ หลุดก็เป็นหลุดถ้าไม่หลุดก็รวยเลยนะถ้ามาภาวะพะวงนะโหจับยากนะคะท่านผู้ชมบอกให้ ดับชนเด่นอาจารย์ตัดดับไปเลยไม่เอานะในใจตัวอาจารย์เล่นส่วนตัวนะคะ แต่เวลาสอนแล้วก็ดับชนเด่นให้เลือกเด่นอะไรเงี้ย ดับก็ตัดดับทิ้งไปเลยไม่มาก็งวดหน้าก็คงไม่หลุดต่อแล้วอะไรเงี้ย ดับระยะยาวงวดนี้นะคะได้ที่4วิธีการคำนวณค่อนข้างยากหน่อยนะคะดับตัวนี้ ก็คือเลข4อาจารย์จะบอกทุกงวดแหละ งวดที่แล้วทั้ง3สูตรนี้เอาอยู่หมด ระยะยาวก็เคยหลุดเหมือนกัน ต้องใช้สีเดียวกันเนาะ เคยหลุดนะ เคยหลุด สรุป งวดเก่านะ งวดที่แล้วทั้งหมดนี่เลย สูตรนี้สูตรนี้สูตรนี้ งวดที่ออก52เอาอยู่หมดทุกตัว เอาอยู่ งวดที่แล้วนะ ดับ อยู่ ทุกสูตร นี่แหละ งวดที่แล้วนะคำนวณแบบนี้เหมือนกัน เอาอยู่ทุกสูตร ประมาณนี้นะ FC ก็ลองไปคำนวณเอาเองนะ แล้วก็เก็บสถิติไว้นะ ทั้งหมด3สูตร แบบคู่ตรงนะคะ ตัวกลับมาได้นะ อย่างสมมติมันออก5 6นี้ได้นะ ถือว่าได้นะ ออก2 9อย่างนี้ได้นะคะท่านผู้ชม แต่ถ้าเป็นดับคือความหมายคือต้องเป็นคู่ตรงๆแบบนี้เลย แล้วก็จะมีดับแบบขาดล่าง ดับจระเข้แล้วก็ดับระยะยาวให้ทั้งหมดด้วยกัน อย่างละ3สูตรนะคะ อย่างละ3สูตร โอเค สำหรับคลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ